เอ้า ทำไมชิ้นเล็กล่ะ
ลาบ
โอ้ย อันนี้ลาบใช่ไหม
ครับ
เมนูใหม่พี่น้อง อีกเมนูหนึ่งของจากพวกเราครับ เมื่อกี้พวกเรากินซอยจุ๊ไปแล้วเนาะ แล้วก็ต้มไปแล้ว ทีนี้ก็สิเป็นซอยน้อยๆ พี่น้อง เฮ็ดลาบ ลาบเนื้องัวพี่น้องเด้อครับ ว้าย คนไทยน้ำลายไหลโจกโจกพี่น้องเอ้ยครับ เป็นตาแซ่บแท้ ลาบงัวครับพี่น้อง ลาบหมดเลยบ่
นี่ อันนี้
ลาบน้อยๆ นะ
ลาบ
โอ้ย ทำไมคือเฮ็ดน้อยแต่
เฮ็ดหลาย
เฮ็ดหลาย บ่แซ่บ เฮ็ดหลายกินหลาย
เฮ็ดหลายบ่แซ่บ
ว้าย เฮ็ดหลายกินหลาย เฮ็ดน้อยกินน้อยพี่น้อง เจเราซื้องัวมาให้ลูกน้องกิน เรากินมาม่า <laughs> เอาแล้ว เอาลาบสดเลยนะ
ลาบสดเลย
มาพี่น้องครับ เบิ่งสูตรเฮา ใส่อะไรเนี่ย อันนี้อะไร ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
ต่อไปคืออะไร ใส่ข้าวคั่วก็พริกผงพี่น้อง นี่เจเราเอาไปเป็นกระปุกเลยครับพี่น้อง พริกผง เด็กบ้านนี้กินเผ็ด พริกผงเติมใจชอบเนาะ ตามใจเลย บ่มีสูตร อันนี้อะไร น้ำตาลได้บ่
โอ้
โอ้ย ผงชูรส
น่าแซ่บ น่าแซ่บ
อันนี้ใส่นี่ไหม
ผงนัว
ไม่ใช่เนาะ อ่ะ ใส่ไป มีอะไรใส่ไป โอ้ นี่ดีอยู่นี่
แม่เต้ด้วย เก็บหมูเดียวเต้ด้วย
ไม่เป็นไร กินอย่างเงี้ยติงคีบ มือกี่ไล่อย่างงี้นะอร่อย เออ ใช่ พี่น้อง ลาบเนื้องัว
นี่
นี่เลือดครับพี่น้อง เห็นแล้วหิวพี่น้อง อ่ะ มาดูเลือด ลาบเลือดสดๆ เนาะ
ครับ
ลาบเลือด ลาบเลือด ใส่คุกๆ อยู่ไหน อื้อหือ พี่น้องเอ้ย พอ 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 ว้าย ลาบเลือดครับ ลาบเลือด ลาบเลือด ว้าย น้ำลายไหลโจกโจกเลยพี่น้อง มา มา ไอ้เนาะ กินอยู่นี่ เห็นป่ะ กินเอา กินเอานี่ เดี๋ยวคำนี้มันจะกินคำนี้พี่น้องเด้อ ว้าย แซ่บ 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 เฮ้ย อร่อยมากพี่น้อง ลาบไปด้วย กินไปด้วยพี่น้อง ใส่เครื่องปรุง ใส่เครื่องปรุง ใส่มะนาว ที่นี่เหลือมะนาวพี่น้อง อ่ะ มะนาวแล้วก็ต้นหอมผักชี เมื่อกี้ลืมใส่ต้นหอมครับ กินก่อนไปแล้วครับ <laughs> อ่ะ จิบ ชิม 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 ชิมพี่น้อง ไม่ต้องใจเยอะหรอก ใจเยอะมันจะเกิน อ่ะ พอแล้ว อ๋อ มันยังไม่ถึงตัว มันยังไม่ถึงเมื่อกี้ หั่นไปเลยก็ได้ ให้ใส่ต้ม นี่ฮะ ทุบยางก็เก่งพี่น้อง ทำลาบก็อร่อย ลาบสดๆ พี่น้องครับ ลาบเลือด ลาบเนื้อวัวสดๆ อ่ะ อย่าใส่เยอะ ใส่นิดเดียวนะ อ่ะ พอละ นี่ ชูรสใส่ยัง
ใส่แล้วครับ
อะไร น้ำปลา กับมะนาวพี่น้อง นี่ครับ บ้านๆ นะพี่น้องเอ้ย มา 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 อย่าใส่หลายเด้อ ว้าย น่ากินไหมครับพี่น้อง ฝีมือผมเองครับ เสี่ยสุรัตน์ บุรีรัมย์ พอแล้ว พอแล้ว อย่าใส่เยอะ เดี๋ยวเพิ่งใส่ ใส่น้ำปลา
ใส่แล้วครับ เมื่อกี้นิดนึง
เอาอีกนิดนึง อ่ะ พอ มา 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 ชิมเบิ่ง
อันนี้
ดี ดีหรือนี่ครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับผม คือดีครับผมนี่ เติมดีครับ อยากขมใส่หลายๆ นะ มักขมก็ใส่หลายๆ พี่น้อง เดี๋ยวชิมดูกันเนาะ โอ้ กลิ่นหอมมากเลยครับ อ่ะ เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งคำนี่พี่น้องเด้อ ว้า ว้า เขาเห็นหมดเลยเหรอ เอาอีก เอาอีก ว้าย พี่น้อง แซ่บ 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 มา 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 อ่ะ ขออนุญาตสักหน่อยพี่น้องเด้อ ขออนุญาตกินก่อน มีผักพร้อม แต่งผักหน่อยสวยๆ ครับ มา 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 เย้ย น่ากินมากๆ ครับ วันนี้มีหลายเมนูพี่น้อง มีต้ม มีซอยจุครับพี่น้อง นี่ซอยจุ แล้วก็
ลาบดิบ
ลาบดิบครับ หรือลาบเลือด หวาย อดใจบ่ไหวพี่น้องนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ว้า พี่น้องแดงไม่พอ มา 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 ตั้งวงของเรามา มา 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 เหลือแต่ต้มด้วย อันนี้ฝาหลวม
เปิ้ลละเปิ้ล
เบ้ย พี่น้อง มา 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 ทีมงานครับ เนี่ย เงาะการยางครับ
เปิ้ล
ไอ้หนุ่มพลังใบทั้งนั้นเลยพี่น้อง
กินบ่ใส่ กินอย่างเดียว
เอ้ย
กินแต่
เออ นี่น้อง อร่อยมากๆ ครับ อันนี้ซอยจุครับ เหงื่อ น้ำลายไหลครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ ฮะ ใครถ่ายเสร็จก่อน ไม่เสร็จหรอก ไม่ได้กินหรอก แต่มึงรอตรงนั้นน่ะ อ๋อ พี่น้องครับ มาทีละคนทีละคน เป็นยังไง เยี่ยม โอ้ ใครขยันเดินมาคนนั้นได้กินครับ แบบสบายๆครับ ร้านนี้กินแบบง่ายๆครับ ไม่มีการแย่งกันครับ กินแล้วก็เดินออก คนใหม่เข้ามา เพราะกลัวกล้องกันพี่น้อง <laughs> ว้า มันจะอิ่มกว่าต้มนะนี่ อื้อหือ ซี้นพี่น้อง มีผ้าขี้ริ้ว มีตับ แล้วก็มีเนื้อครับ นี่ครับ น้ำจิ้มรสเด็ดเลย ทำกันเองนี่พี่น้อง น้ำจิ้มสุดยอดเลยครับ น่ากินมากๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็นี่ครับผม ลาบเลือดครับ เดี๋ยวให้ดู อันนี้ใส่เลือดแล้วยังไม่คนเลย ต้องเอาพริกเขียวด้วย น่ากินมากๆเลยครับ เป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ยครับ มากินลาบเลือดกับหมู่เฮาครับ ลาบเนื้องัว ไอ้ก็มากินบ่ มากินดิบนะ ว้าย แนวแซ่บบ่ฮู้บ่ ฮะ ประหยัดหลาย น่ากินครับผม อ่ะ ไม่กินตับดู ลองกินตับดู อร่อยไหม ตับไปกินยังนี่
กินแล้วครับ
อร่อยไหมตับ
เสีย
สุดยอดครับผม สุดยอดครับ สุดยอดครับ เงย ดูครับผม อร่อยมากๆครับ
เจ้า เดี๋ยวมันไม่สดนะ
เดี๋ยวมันจะไม่สด เนื้อกำลังอร่อยพี่น้องมา อ่ะ เดี๋ยวน้องๆไม่กล้ากิน ให้น้องๆกินก่อน อื้อหือ ไม่มีใครอยากดังเลยพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับ